เอาพี่น้อง มาแล้วบาทนี่ก๊อกสองจากลาบไก่อันนี้ของแท้โอ้โห
อื ม
เนี่ยงัว
โอ้เขียวลืมๆ
เออ
เพี้ย คุณพ่อ
อืม
คุณพ่อจานวิทย์เจ้าของหน้าเนาะครับเนาะแล้วก็ร่วมด้วยอ่าลูกพี่
ฟาร์ม คิดแน่นอนยิ้ม
ลูกพี่คิด อืม
ฟาร์มวัว
แล้วอันนี้ไอ้หยังก่อนเหรอ
ทุน
ว่า
ไอ้ทูน
เออ
อ่าบ่าวพรแล้วก็อันนี้พ่ออีหยังเฮา
ดิด
พ่อดิด
เดด
อ่าแล้วก็บ่าวสารมาเหมือนเดิมคือเก่าเราพี่น้องขันเพิ่นมากับอ้นอัวเก่าอย่าไปถือสาทุก
มาสารผมมา
อี พี ที่มีบ่าวสารต้องเป็นคลิปที่อ้นอัวแต่ว่าก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
มาสาร นี่ มาสารมันมาเที่ยวไม่ก็มาเยี่ยมพี่น้อง
มาเยี่ยมพี่น้อง
แล้วก็ซื้อเนี่ยมากินกันลาบไก่กิน
อืม
ไอ้คิดออกคลิปได้อยู่นี่หว่า
น้ำกัน
อืม
เออ
อืม
มากิน
ว้ายบ่ได้จังไดนะ
พี่เป็นน้องกันมาหากัน
มันคนว่าเป็นก็บ่ได้แล้ว
ขาเป็ดกันบ่ได้กินตับเป็ดดิบเรามาสิยอมไอ้เหี้ย เอาเลี้ยงจริงเด้นี่ ขาเป็ดขาไก่คันบ่ได้กินตับดิบเราบ่ยอมเป็นเรื่องที่เฮ็ดกินมาแตะพุ่นก็เพิ่นไปหาเหล้านี่แหวานเอาอยากได้ตัวใดล่ะว่าซั่น แหเป็ดหลายๆได้กินว่าไปกับพวกไอ้ที่กับบักเปือ มีบ่าวมีมีกับเปือเนาะไปหลายคนจานดุล
ทำบุญเย็นจะดู
อ่านั่นล่ะ ไปกัน สามสี่ คนไปปื้นแล้วก็ขาไก่ขาได้สู้กินว่าพุ่น
ใกล้แบบ
กรุบกรุบตัวตัวนี้กรุบกรุบ
อืม
กินแบบ
กรุบกรุบ
พี่น้องมา
มาครับตัวตัวยาบาทเนี่ยบ้าพรใช่
เจ้าของฟาร์มวัวเด้อ
เนี่ยอุ่นๆอยู่นี่พี่น้องนี่อุ่นๆอยู่นี่
ฟาร์มวัวหน้าน้องห้าง
เดี๋ยวอุ่นๆอันนี้ปันพูดเนาะครับเนาะ
ตอนพูดขาไม่ไหม้มาก
อืมอันนี้ปันพูดเด้อครับเด้ออันนี้ปันพูด
ไม่ไม่แซ่บเนื้อดีๆ
อืม
สดๆ
ว่าเสียบกับป่วยถอดละพี่น้อง
กันกินเนี่ยไม่ไม่บ่แซ่บก็เห็นแต่
ใส่ถ้วยแก้ว อืมเอาพี่ก่อน เอาพอร้องจะคำเนี่ยเป็นพระเอกให้เนี่ย
แนว
อีพอเราบ่ตีดอกแต่อยู่สลานไว้แล้วก็ออกคลิปดีกว่าหมู่
เออ
เมื่อตีซี่นี่พอเราคู่มือ
อืม
จัดไป เป็นยังไงคุณพ่อ นั่น นั่น
สุดยอด
นี่ความย่านกว้างบ่มี
โอ้ให้กินน้ำแหน่
ไปสิว่า
เออให้กินน้ำแหน่
มาเด้อไม่ออกบ้าพ่อนเลย
ให้กินน้ำแหน่
บู๊ยังสีเลยวะ
ลวกโอ้แซ่บ ขมมาลองบ่
ถึงบ่แล้วมันดังพี่มันก็ดังพี่
โอ้ตายตายตาย
ถึงอยู่ลูกพี่ถึง
อ่า
พิงต้นน้ำนี่หั่นบ่
ถึงอยู่ถึง
บ้าวเท่ากับบ้าวเท่าเถอะเว้ยบ้าวโกอีสานบ้าเดียกับบ้าวโกเถอะเว้ย แบบนี้เจ้าต้องไปเจอในอัน เจ้าต้องไปเจอในอันกาฬสินธุ์นี่ นี่ มาเด้อมาเด้อในอันเจ้าเอิ้นในอันแน่นี่เจ้าเป็นน้องฮักเจ้าแน่นอนกันกันในอันพ่อเจ้านี่มาเด้อในอันมากินเนี่ยจุเนี่ย
หั่น
โอ้แน่นอนแต่ว่าเจ้านี่โอเค
โอ้ยอาทิตย์ก็อาทิตย์ก็บักไอ้นั่น
เอาใส่สันมาใส่บาทกันนะ
เอิ้นเอาทุนบ่ เออเอาทุนเอา
อันอันดูพี่นี่เราใส่สันมาลูกน้องกิน
ว่าเอิ้นไอ้เสียนก็เอิ้นอ้ายเนาะ
ตับก็บดเครื่องในก็เนี่ย
แต่จีก็ไอ้เสียนตับ กับเสียนใส่
มันหวานสดแซ่บ ขามาไม่ไหวแซ่บ
อืม อืม
อืม
เอา
ลงคลิปให้บ้าบ่มีลงคลิป
อืมจัดไปเราจัดให้
บ้าน
ฟาร์มไก่หน้าน้องยิ้ม
ฟาร์มไก่หน้าหน้าน้องยิ้ม
นู่นยิ้ม
หน้าโน่นยิ้ม
ฟาร์มไก่หน้ายังฟาร์ม
เออ
หน้าโน่นยิ้มจัดไปครับ
งัว แซ่บ
อืม
เออกับหัวหน้าชีดของเฮา
เออ
แซ่บขม
เอาเฮ็ด
นายนาย
ข้าวได้
ของแท้ของแท้
บ่เป็นว่านายใหญ่ใจโตใจใจนักเลงแฟ่พี่น้องแฟ่
ยี่สิบ
อยู่นี่แฟ่ผู้คน
บ่ต้องไอ้ออก
เพิ่นขาพ่อดีฮู้ว่าเพิ่นล้มงัวปึ๊บไปเลย
ถ้าออกคลิปเขาเก่งได้นี่
อีพ่อบอก
แน่ใน
หลาย
อีพ่อบอกว่าไปเอาเลยว่าซั่น
แน่
อืม ไปเอามาเลยว่าซั่น
กินหลวด
งัวอยู่แถวนี้คันตัวใดล้มคันเราบ่ได้กินบ่ได้
กันง่วงกล้วยว่ากินขาง่วงหน่อยกิน
ต้องได้กิน อยากได้ตอนใดว่าซั่นแหม เบิ่งแก้วเบิ่งแก้วเบิ่งแก้วเดี๋ยวบ้ามีคนแก้วให้เบิ่ง
เบิ่ง
เดี๋ยวคนแก้วให้เบิ่ง
คนเจียวของของแท้นี่ดีแท้
เขียวหรือพุ่นคนคว่ำคน คว่ำคน
อืม
คว่ำคนของแก้ว
เนื้อลาย
เออบ่อย่างกู
เนี่ยไล่บ่แห้งแซ่บนี่งัวน้อยๆนี่
บ่ถ้ากูกินกูบ่อยาก
อืม
เนื้อลาย
เอา
ครับ
กูต้องเป็นหยัง
เอาทานบ่บ่นี่
กินแต่ว่าไปกิน
เอา
ประเทศนอกนี่มาจากประเทศนอกนี่
ตับ
เจียวเจียวจุ
เบ้
เจ้าเจ้าเจ้า
ยตับก้อนผู้ผู้
เจ้าไว้เจ้าเจ้าไอ้เจ้า
แกงแก้วแกงแก้วเพิ่น
มาจากประเทศนอกผู้เด่น
อืม
อาชีเดียวพนักเพื่อ
เจ้า
เป็นจังได
เพื่อเลย
อืมบ้า
ต้องแก่ละ
เบิดเท่านั้น
อาชีเดียวพนักเพื่อ
อืมเบิดเท่านั้น ถ้าขี้ริ้วผาในอำเภอ
ไปหอด
เดี๋ยวตอนไหนบาดอยากซอยตอนไหนพอซี่เอารถ ลูกหลานเพิ่นสิต้อยซอยให้
กูหน่อยมันเป็นไม่เสียเดี๋ยว
พอดี
เสือบ่มันมันงัวหน่อยโพด
อืม
ต้องมาแบบนี้ดิเลยดิมันสิก้อยสิจุสิใดมันก็บ่คะนิ่งเนาะว่าเนาะมันมัน
เฮ้ยพ่อพ่อเดี๋ยวค่อยกินแล้ว
อืม
พอดีพอดี
เอาใส่เบียร์กูไปใส่
สิ้น
เดี๋ยวเจ้าอยู่นั่น
โอ้
มือน้องสิมาเอาไม้นี้ได้
เดี๋ยวพอเด้อจัดเด้อจัดเด้อจัดเด้อ
เอาพอจัดเอา
ไอ้ทวน ไอ้ทวน
อืม
น้องก็ไม่ไม่ไผ่ไปล้อม
เออเอา
พ่อเอามาจักจกกันหน่อย ล้างข้าวก่อน
เออแบ่งกัน
ล้างข้าว
เอาเอาเอาเครื่องแก้วพ่อแล้วพ่อเลย
เอาแบ่งแกไป
เครื่องแก้ว หัวเยอะไปเป็นบาทที่บานนั่นเดี๋ยวก่อน
บอกว่าเอา แค่เต็มเครื่อง
ได้ขับรถให้ที่บอกให้
เต็มคนพอ
ดังโป๊ะพร้อม จัดไป
มึงมึงพูดเจนะบุญมี
อืมฮะ
มึงพูดนี่
นี่
แซ่บนี่ของ
น้ำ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 ซ้อนน้ำไปน้ำไปน้ำไป
ไอ้ผู้อยู่ เจ้าของฟาร์มงัว
นี่ ก็ยังคือเก่า
พ่อว่าของลูกของหลานหน่อย
อีพอเราว่าแซ่บ
พ่อของลูกของหลาน
อีพอเราว่าแซ่บพูนพอพอก็เก็บหลักฐานให้ดีดีแอลกอฮอล์บ่มีเอามาตั้งให้เบิ่ง คันบ่มีแนวแก้ข้าวมันก็บ่แม่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เอาตรงนี้เลย
โอ้ยของแท้
แบบนี้
เราได้มาหลายพร้อมได้บีนี่
ดีของแท้
อืมเราได้มาหลายพร้อม
บีบจวด
ของแท้แล้วนี่
ว่าจะมาเตียนี่เป็น
พอไปเอาบ่ได้ปานนี้เลียดเพียบ่ได้เอามาอีกเพียก็เลียดเอา
ลูกพี่
แม่นบ่ครับ
อีก
เสียดิบ คะแนนลูกพี่เพชรมากครับ
ว่า
มันได้กินแสบมืออยู่กับลูกน้องใส่กันก็ติดฟ้ากับพวกเขาเอง
อืม ได้มาครบ
แสบ
มื้อนั้นเสีย
อืม
โคก
พักเหลือมึงใส่เอามื้อเดียวเราไปเลยนะ
เออก็ใส่รู้
ใส่อ่อนเขาให้ว่าได้หลายดอกใส่อ่อนมันมื้อนี้
พูน ซอยเป
แท้
ต้องได้หลายดอกค่าว่าดอก
ๆ
ของแท้เนาะ
อืม
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเป็นโตดอกเฮ็ดใส่ลงมาบ่ได้หลายใส่อ่อนมัน
ซอยเป
ไม่แท้
โอ้ตัวใหญ่ปวด
มันบางบางเบาเขาเอิ้นว่าบางเบา
มีความสุขเฮาปู
บางเบา
สี่คูณแปดเป็น
เอาแต่ว่าไอ้เจ้าอยากใส่บางไอ้ส่วนที่พอนี่เอาไป
นี่ไง
ดี
บอกว่าเอา
เบอร์
ส่วนที่พอแล้วไปแซ่ไอ้บางไอ้จกขี่ออกก่อนนี่
ที่ที่
โจกเขียวกัน
จกขี่
เอาไปหมกขี่ว่าแม่นบ่เย็น
เอาไปหมกขี่ไว้แล้ว
เออ
ซ้ำแซ่ช่องฟิตเลย
นี่มันต้องกิน
หมกขี่บานนี่แข็งกังดัง
แข็ง
มันต้องกิน
ลูกหลาน
แบบนี้
ส่วนที่บาง
อุ้ย ตอนนี้แม่
ที่ไอ้เขาขา
อุ้ยตอนนี้แม่พี่น้อง
ขี่มันออกแล้ว
ปวดเจ้า
คุณบริฟ้า
หันมัน
พ่วนน่ะพ่วนน่ะบ้าพ่อนเอามาอีกแก้ว
หน้าแห้งไร
เอาจัดไป
โอ้จะแซ่บ
ปากเอาหักบริฟ้าใส่
กินฟ้า
หักอันนี้ใส่หักบ่
มันแข็ง
แข็งได้หักบ่อย่านะ
หักบ่บ่ได้บ่
หักบ่เป็น
ใส่หักบ่
แข็งมันแข็ง
นั่นกัดลงไปม้วนลงไป
บีบยังขี่
อืมแตกโพะโพะโพะ
บ่นี่เฮ้ยของแท้
ในอันเจ้าต้องเจอในอันอ่า
เดี๋ยวมาให้เฮาให้กินในมึงนี่
อืมมันมีผู้หนึ่งตัวช่องท่าท่าแสบเสยคนมักเบิ่งเรากินบักดินฟ้าแล้วยำแตกโพะเป๊ะโพะเป๊ะพวดพาดพวดพาดนะ
คำสองคำเลยซื้อ
เอาใส่ใส่สีนห้องสีนก่อนมามาสีห้องสีนให้โอ้นั่นป่ะเอา
ใช่นี่ล่ะ
เออบุ๊
เสียมึงเดี๋ยวบอกบ้าถ้าบ่อัด
เอ้ยลูกทุ่งกันเดียว
ไม่ผู้ได้กล้ากินคำใหญ่คือเจ้าเด้ลูกพี่
อ่าโอ้
โอ้มันน่ะรับเบี้ย
โอ้
เออเออ
โอ้เป็นอะไร
ของแท้เลยว่ะ
ของแท้เลยของแท้เลย
ดังทั่วแล้วจะประเทศไทยบัดนี้
มันเป็นตาย่านเลยกันบักดินฟ้าอยู่
ดังทั่วประเทศเลยบัด
อ่า
คนติดตามสองล้านกว่าวิวเขาจากเจ้าแล้วบัด
จักแล้วแนวนี้จักแล้วโอ้ว่าเป็นตาอยู่น้ำเด้อวงนี่พี่น้องบัดเทียเลียดเบิดเพียเบิดเป็นตาเสียเลยเว้ยตับเจ้าของ <laughs> เจ้าของก็ได้
แซ่บเนาะถ้ามันรับ
อืม
กิน
แซ่บพุ่นแล้ว
เขาเฮ็ดอันลงคลิปเขากินข้าวหมู
บ้านไอ้บ้านเมืองนอกเจ็บปุ๊บแป๊บเดียวบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีที่เด็ดให้อ้ายนี่
ยัง
บะขมตุยใส่อ่อนขมตุย
ยังอีก
ขมตุย
เขาขอใหญ่ตุ้ยมาว่าใส่ว่ะ
ใส่อ่อนเอาเจ้านั่นละ
ใส่น้ำ
จัดไปฮะ
เนี่ยใส่น้ำจังไหม
เนี่ยใส่น้ำมันบ่อู้มันบนเอาตอนนี้กิ่งกิ่งไปเลย จุ่งจุ่งจึงจึงอุ้ยของแท้ไอ้คิดเจ้า
ครับไปฮอดสิงคโปร์ด้วยบัด
ดังดังดังว่าพูดเราว่าสวีเดนพูดแล้วว่า
หมูอยู่ใส่หมูอยู่ใส่เห็นปะ
ประเทศไทยครับมาบัดไปเจอหน้าดงห้างบัด
เดี๋ยวไอ้เจ้าจะไปย่างแล้วเจ้าเขาด้วย
บ่อยู่ผู้ใด
นาหนองฮางเด้อ
ครับ บ่มีผู้ใดลื่นเล่ากันแนวนี่
เออ
โหดโพดกิน
บ้าเท่ายังไงกันเฮาสิกิน
บ้าเท่าเนี่ย
เป็นตาย้านโพด
ก้อยปลาได้ฟันเฮาสิกิน
ลูกลูกพี่คอยดีบ้าเท่าไป
โอ้ได้สูตรมาจากบ้าวเฒ่า
แม่น
เย็นนี่พ่อเย็นนี่อันนี้เป็น อันนี้เป็นร่องเลยบาดนี้อิ่มแล้วเอามากินเส้น กินไม่ไปเรื่อยๆจักหน่อยก็ขาหมูเท่านั้นบาดนี่พ่อ
แม่นครับ
โอ้ยอิ่มน้ำสำราญ
ว่าเรียกขาแบ่อีดี
เดี๋ยวมันเลย
ผู้ใดว่าอีสานมันอึดอยากอึดกินมันบ่แม่นเด้อครับเด้อวิถีอีสานชาวชนบทของเฮานี่จริงๆแล้วมันมีความสุข
เอา เอามาไปเอาคนแพงให้อืม เอาเอาเอาเหล้าเหล็กไปแล้ว
มันมีความสุข ในการกิน
ไม่ได้กินที่ไม่ได้ควันเท้าควัน
โอ้พ่อนกระท่าเรือนอกก็บริการอยู่
ควันไฟละควันเอาเนี่ย ก็ไปคิดสองคนก็บอกควันเอา
ใส่ลูกพี่แล้ว
ไม่ได้ จะแจกเอา
เหี้ยจริงๆ
ยก
พลาด
แต่ว่าเลียนยังอุ่นๆอยู่เนี่ย
บุญมีมากินแล้วมั้ง กินก้อยปลามีมันต้องเชฟเฮาเด้อ
เมื่อใดเมื่อใด
แต่บ่มาลงน้ำเฮาเฮา
โจเจอซีนง่วงไปฝากพี่น้องอีกว่า
บ่ครับบ่บ่บ่
กินนะมึง
พ่ออ่อนว่า
แซ่บอยู่
พอแล้วครับ
บ่ได้ให้ผู้ไปแล้วเว้ย
เนี่ยแดงกับผู้เราสิกินบ่กินไหม
ผู้ไปแล้วมันบ่ได้ผู้ไปแล้วเว้ย
โอ้เพิ่นเอาซีนมาอยู่นั่นว่าอย่าง
เต็มสอบ
โอ้พูดพูดเท่าไหร่บาทนี่ โอ้
โอ้ยอยืนนี่ก็เหลืออยู่เอาดอก
จักไผสิกินดอก อืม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 
โอ้ยเตรียมถาดเดี๋ยวบ่เอาดอก
มาเอาดอกครับ
เอาไว้กินแล้วไปเอาไปกินบนยังอยู่บ่อยู่
บ่พอแล้ว
บ่แล้วพอแล้วท่าน
กินบ่หมดดอก
ไอ้
กินเบิด
ว่าพวกเขาอีเหมียวพวก
กินพอแซ่บ
ไอ้กินไอ้
อย่าไปกินเนื้อหลาย
บ้ากินเนี่ยมันไอ้มันเถ่ามันจะกินมาแสบก็ตอนเป็นเบ้านี่เอา
บ่แล้ว ว่าข่อยบ่ค่อยมักปานใดเด้
อืม มันอืด ตอน
ขนาดเบิ่งตอนน้อยๆยังสิพออยู่เลยนี่
ตอนเตะฟุตบอลอยู่
เบิ่งเส้นซีนแม่นบ่
ไอ้ยังมื้อเช้ากินเครื่องโล
นี่ขนาดเบิ่งว่าหยาบซ่วงบ่นี่
เรื่องเรียนมาน้องไล่อีพอเดี๋ยวไว้ให้ต้มต้มมาเป็นโล
บ่แม่นบ่ เนี่ย เบิ่งงัวหน่อยเบิ่งบ่ยาก เบิ่งงัวหน่อยเบิ่งบ่ยาก
จังมันข่อยใหญ่เห็นตัว
อืม
ตอนที่พอขางัว
เบิ่งเบิ่งงัวหน่อยเบิ่งบ่ยาก
เราควาย ควายดีเนาะ
อืม
ผู้ใด
อืม
นี่ก็อาจจะเป็นขางัว อาจจะเป็นเอามาขาหนึ่งเลยลูกอีพอแล้วไว้
อ๋ออีพอแล้วก็ช่ำชองแล้วก็ช่ำชองเชี่ยวชาญอยู่แล้วมันบ่ได้มีปัญหาหมองนี้
พ่อเผ็ด
อืม
อืม
เจอเข้าไปสองคำจุกๆไปจังได๋
ไปด่างคน
อ้าว
เอาพ่อใช่บ่จุกบ่
อ้าวอ้าวอ้าว บักชิด
จิบจังอ้อย
อืม
กลัวละตัว
จิบ จังหน่อยพอ
ข่อยมันใหม่ๆเนาะมันใหม่ๆเนาะ
พอเปียกอ่าพอจุแซ่บพอจุแซ่บ
เออบ่ยังดอกบ่ยังดอกไอ้พี่นางอยู่เราว่าอยู่
สั่งเนื้อน้ำพ่อใหญ่ปาก ขายเนื้อขายดอกบ่จักบ่พ่อใหญ่ปากนี่บ่จักว่าพ่อเฒ่านี่
มันเมื่อบ่ได้มันนอนนั่นใน
ไอ้เฒ่ามึงรู้จักบ่ผู้ใดไปเรียกผู้ใดได้ยินจักแล้วมันขายอยู่บ่ได้สร้างนี่นั่นล่ะพ่อเฒ่าใหญ่มึง
พ่อเฒ่าไอ้นี่
พอเฒ่าใหญ่ปากนี่แหละใหญ่ก็โมยนี่ตระกูลเนี่ย
นี่ก็โมย
ใหญ่ก็อาเลียมหมดเลยใหญ่ปาก
ลูกผู้ชมเนาะ
พ่อเฒ่ามึงตัวนั้นว่าซั่นโอ้
เออ
อืม
เจ้าไม่ดวงเนาะ
เอา
แล้วไอ้
จูแน่เจ้าของอะไร
จู จูได้
บอย
โอ
ของน่ะ
บอย้พอมันก็มาเอ้ยตอนไอ้ผู้ข่อยใหญ่เลยนี่ทั้
ยเอาน้ำบ่ได้ หมอติกห้าม คันหมอตีบ่ห้ามเรียบร้อยเลยพอ
บ่กิน บ่กินสดบ่
แม่น
เอิ้นอีนี่บ่
คือตอนผมกินไปผมท้องอืดท้องอืดอยู่เป็นอาทิตย์อะ
เฮ็ดเฮ็ดเจ้าเฮ็ดไอ้ดวงมาบ่
เรากินสิ้นอยู่เจ็ดมื้อพอ
เออ
หน้าพระอีเชียนบ่อยใส่ว่าซั่น
เจ็ดมื้อซ้อนกินแต่สิ้นบางเที่ยก็เศร้าสวยแรงพุ่น
ผู้เชียน
ไร
มันเฮ็ดเคียบ
ฟังก็แท้บ่บ่อยไปเชียนเฮ็ดชื่อแล้วว่าไอ้
บานนี้ร่างกายมันบ่ไหว
เอามึงสะอาดไปเย็นกูได้
ดวง
ร่างกายบ่ตอบสนอง
กินเนาะ
ครับ
ฮะ
อืม
มึงสะอาดไปเย็น
เออก็นั่นล่ะมันก็เป็นผลพ่วงต่อเนื่องมากินบาดท้องมันอืดมันไข่
มึงสะอาดไปเย็น
เฮ้ยกูสิบ่ยั่งดีดิเว้ย
ฮะ
ติ๊กบอกเอายาระบายมากินก็ได้ซะ
มึงสะอาด
พาหลานว่าเท่าไหร่
วิดีโอไปเย็น
บ่
เออเราอยากอายลูกอายหลานทั้งเราอยากอีเหลี่ยมอีเหลี่ยม
กูได้กินเนาะคำนี้กูคน
เอาจัดไปเอาจัดให้แน่หน่อยครับนี่สุดครับสุดท้ายเอาเอา
มัน
ก่อนก่อนสิปิด
ว่าเหลี่ยมเกิดตอนเราหาหกปีเหรอ
กูนั่นปิดให้กูเลย
แก้วแก้วผม
อืม
อืม
กูสิกินข้าวใหญ่ๆบ่อยากออกกล้อง
ครับนี่ครับคน
ออก
จัดไป
ว่าคือกันคนว่า
จัดไปจัดไป
งัวน้อยเงี้ยงัวน้อย
เอามา งัวน้อยปานนี้
ผมว่าเราสิเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนกว่าอีพอ
โอ้ยกู
ใส่
อีพอ
เอาบ่าวทุนจัดให้
แม่นอยู่แล้ว
เออเออไปแห้ง้
โอ ยบ่าว ลูกพี่ชิด
เรา
ย่อมเลยดอก
บ้านก็เป็นนี่ตะขา
ย่อมเลยดอก
โอ้ยกูตีนะกูจะเจ้าเป็นบักกะสัตว์ว่าก็
ย่อมเลยดอก
เรา
ปั้นเด็ดใส่คุ้มปาก
เรา
ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่กตาเบอร์เดิมคือเก่าพี่น้องผมจากวิทยาทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง ฝากที่ฝากตามฝากอะไรฝากแค่เหมือนเดิมคือเก่าจวด
หมดไอ้เอาแสงอีพอ
เออ
เตะข้อบัก